แต้มสองครับ ได้ยินเสียงบ่ครับ เดี๋ยวหาแป๊บนึงครับ นี่ครับผม จิโปม ตัวใหญ่ๆแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี สุขุทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวลูกสอง ชาแนล ครับ วันนี้พามาเลาะทงครับผม ได้ยินเสียงฮ้องครับ ช่วงนี้จิรีด ออกมาฮ้องแล้วครับ มันเป็นจิรีดไอจิโปมครับผม บ้านผมช่องจิรอครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ไอ ซับเอาจิรอครับ มาเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศครับ
ไม่ยืนอยู่อัน ได้ล่ะ คอยก็เป็นเพื่อนอยู่เพื่อนของว่ามันมีแต่คอยนี่ล่ะ เราเรามุ่งเขามุ่งสองพันตู นู่นอ่านล่าแล้วไปเก่า นอนเฮ้ยเขานอนไปรับแล้วเขาเข้าขั้นแห้ง หมอไปเต้นหัวนี่ ลุกมือเหยียบแดงทุกทุกแต่หน้าเต็มมือแดง ดมแล้วบาด
เรียบร้อยครับ
นอนแดงนอน
แต้มสองครับ ครับเรียบร้อยครับ จิโปม นี่ครับ โอ้ยกว่าจะได้แต่ละตัวครับ ต้องเงียบเลยครับ ครับผม นี่หนึ่งตัวครับตัวโตๆเลยครับ นี่ครับผม จิโปม นี่ครับตัวนี้ครับ ต้องเงียบครับผม ครับเห็นไหมครับนี่ นะครับ อีกหนึ่งตัว นะครับอีกตัวหนึ่งครับ ตรงหน้ามันเกี่ยวเขามาแล้วครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ถูน้ำผมมันกำลังเกี่ยวเขาครับ ได้ยินเสียงห้องมา ไปครับเดี๋ยวผมพาไปเลาะทงครับ ได้ยินเสียงไหมครับ เดี๋ยวหาแป๊บนึงครับ นี่ครับผม จิโปม ตัวใหญ่ๆแล้วครับ ครับ ผมจิโปม นี่ครับ นี่ครับผม จิโปมเดี๋ยวก็ไปคุดให้เมื่อยครับ นี่ ตัวสวยๆแล้วครับ นี่ครับผมบรรยากาศยามแลงครับผม พาแม่บ้านมา ซับ จิโปมครับ ได้ยินเสียงมันห้องหลายกันเลย พากันมาจับครับผม เลาะบ้านครับใกล้ๆตีนบ้านนะครับ บรรยากาศหมู่บ้านครับ มากับแม่บ้านสองคนครับ นี่ครับ ผลงานมันนี่ครับก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับ จิโปมครับผม หลายตัวอยู่ครับ ประมาณนี้แหละครับผม